สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพามาชมรีวิวแบบเจาะลึกของ Toyota Hilux Revo GR Sport รถกระบะสายพันธุ์สปอร์ตที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและความสวยงาม ด้วยสีขาวสะอาดตาพร้อมสมรรถนะที่น่าประทับใจมาลองดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Toyota Hilux Revo GR Sport ถูกออกแบบให้ดูดุดันและทันสมัย ด้วยกระจังหน้าสีดำเข้มแบบสปอร์ต พร้อมโลโก้ GR Sport ที่บ่งบอกถึง ดี เอ็น เอ ของ Toyota Gazoo Racing ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Projector พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่สว่างชัดเจนทำให้ทั้งกลางวันและกลางคืนมองเห็นได้ชัดเจน บังโคลนและกันชนถูกออกแบบให้มีความโค้งมนแต่ดูแข็งแรง เสริมด้วยล้ออัลลอยสีดำด้านขนาด สิบแปด นิ้วที่ให้ลุคสปอร์ตเต็มขั้นและยางแบบ All Terrain ที่เหมาะทั้งการขับบนถนนปกติและทางวิบาก ด้านข้างตัวรถยังมีดีเทล GR Sport ตกแต่งด้วยสัญลักษณ์พิเศษที่ประตูด้านข้างและกระบะท้ายทำให้เห็นความแตกต่างจากรุ่นปกติอย่างชัดเจน สำหรับสมรรถนะ Toyota Hilux Revo GR Sport ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าพร้อมแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดทำให้การขับขี่ราบรื่นทั้งในเมืองและนอกเมืองระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบพาร์ทไทม์พร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายช่วยให้การปีนเขาและลุยน้ำท่วมทำได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างแบบปรับปรุงใหม่ GR Sport ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่แต่ยังคงเกาะถนนดีเยี่ยมลดการโยนตัวเมื่อต้องขับด้วยความเร็วหรือเลี้ยวโค้ง ระบบเบรกดิสทั้ง สี่ ล้อพร้อม เอ บี เอส อี บี ดี และ บี เอ ทำให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์ เมื่อเข้ามาดูภายใน Toyota Hilux Revo GR Sport ให้ความรู้สึกหรูหราสไตล์สปอร์ต เบาะนั่งหุ้มหนังสีดำพร้อมตะเข็บแดงเพิ่มความโดดเด่น พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมสัญลักษณ์ GR Sport มาพร้อมปุ่มควบคุมมัลติฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบนำทาง จี พี เอส และกล้องมองหลังเพื่อความปลอดภัย ข้างๆมีช่องเก็บของที่จัดวางสะดวกทั้งด้านคนขับและผู้โดยสารเบาะหลังนั่งสบายรองรับผู้ใหญ่ได้ สาม คนส่วนพื้นที่กระบะหลังออกแบบมาให้บรรทุกของได้มาก พร้อมตัวล็อกเพื่อความปลอดภัยของสัมภาระ และยังรองรับอุปกรณ์เสริมเช่นโรบาร์หรือหลังคากระบะได้ง่าย ระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้จัดเต็ม ด้วย Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับมุมอับสายตา และสัญญาณเตือนการออกนอกเลน ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจยิ่งขึ้นในทุกการเดินทาง ในเรื่องขององค์การใช้งานจริง Toyota Hilux Revo GR Sport ทำงานได้ครบถ้วนทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยต่างจังหวัด ขับนุ่มนวลบนทางเรียบและยังทรงตัวดีบนถนนลูกรังหรือทางขรุขระ การเร่งเครื่องทำได้ทันใจและแรงบิดสูงช่วยให้ลากจูงหรือบรรทุกของหนักได้อย่างมั่นใจ การประหยัดน้ำมันถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางถึงดีสำหรับรถกระบะขนาดนี้ ระบบช่วงล่างช่วยซับแรงสะเทือนได้ดี ทำให้การเดินทางไกลไม่เหนื่อย มาถึงราคาของ Toyota Hilux Revo GR Sport รุ่นนี้เปิดตัวในตลาดไทยประมาณ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะ การออกแบบภายนอกและภายในที่สปอร์ตและหรูหรา รวมถึงระบบความปลอดภัยและเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกครบครัน ทำให้รถรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหารถกระบะสายสปอร์ตแต่ยังใช้งานได้จริง สรุปแล้ว Toyota Hilux Revo GR Sport สีขาวเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์และสมรรถนะ ภายนอกดุดันและทันสมัยภายในหรูหราสบายสมรรถนะแรงบิดสูงรองรับทุกการใช้งานทั้งการเดินทางในเมืองและการลุยต่างจังหวัด ระบบความปลอดภัยครบครันราคาคุ้มค่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบรถกระบะสายสปอร์ต และยังต้องการความสะดวกสบายครบครัน ถ้าใครกำลังมองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งสไตล์และสมรรถนะ Toyota Hilux Revo GR Sport สีขาวน่าจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบวิดีโอรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในอนาคตพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไปสวัสดีครับ